หาทางไม่เจอแล้วนะครับ <laughs> รกจัดเลย โอ้ สภาพปลานี่รกจัดเลยนะครับเพื่อนๆ พยายามดูตัว ยังไม่เห็นนะครับ เพิ่งจะเข้ามา ยังไปไม่ถึงจุดหมายดี เดินตามร่องน้ำเนี่ยครับ ไปกันต่อครับ ค่อยๆก้าวเดินไปทีละน้อยทีละน้อยที่มันรกครับ มาสะดุดตานี่ครับ นี่ครับ อะไรเอ่ย เขาเรียกว่าห้างครับ นะครับ มีคนมานั่งห้างตรงนี้ เดินต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมพยายามถ่ายทอดความสดๆจากธรรมชาตินะครับ ก็ อาจจะตัดต่อนิดหน่อย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้คลิปเต็มมันจะยาวครับเพื่อน มีเสียงผึ้งครับ ครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะ <laughs> เดินเข้ามาได้ประมาณ300 เมตรแล้วครับระยะทางร่องนี้ประมาณกิโลครึ่ง ความยาวของร่องประมาณกิโลครึ่งครับ เพราะว่ามันต้องเดินอ้อมเขาประมาณหลายลูกอยู่ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่าจะเจอไหม ไปครับ ใช่ผึ้งหรือเปล่าครับเพื่อนๆใช่ครับเพื่อนๆ ผึ้งหลวงครับ กินน้ำครับ นี่นะครับ ผึ้งหลวงเขาจะมากินน้ำ ไปดูครับหลังนี้จะไปตรงไหนมี2ตัวครับ ครับเพื่อนๆ ผึ้งมากินน้ำเยอะมากเลย ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หลายตัวครับ ครับเป็นฝูงเลย นะครับ ต้องนั่งฟังเสียงเอานะครับเพื่อนๆ <laughs> เอาละครับเพื่อนๆ ผมเริ่มจับจุด ว่า มันบินขึ้นเขาลูกนี้ เดี๋ยวผมจะเดินตายขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะไปวกตรงไหนตรงนึงก็ได้ครับ เพื่อนๆใครจะไปรู้ครับ แต่มันบินเลียดเลยนะบินเลียดตัดช่องไม้เนี่ยไป เนี่ยครับบินเลียดตัดช่องกิ่งไม้นี่ไป เดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยนะครับ โอ้ ชันมากครับ ถ้าไม่มีกิ่งจะเหยียบเลย <laughs> กิ่งเกาะก็โอ้โหผุเหลือเกินครับ นี่เกาะกิ่งนี้อยู่นะครับ ครับมีรอยคนเดินลงมาเนี่ย เขาน่าจะมาเดินหาแล้วหรือเปล่า ครับยังไม่แน่ใจนะ ครับเพื่อนๆมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างบน เดี๋ยวไปดูต้นไม้ใหญ่กัน อึด โอ้โห ลื่นครับแทกกันเป็นแถวเลย ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่มีรอยเหมือนคนมาเดินนะเนี่ย มีรอยเหมือนคนมาเดินนะครับเพื่อนๆ โอ้ยต้นไม้ต้นใหญ่ก็ไม่มีครับ นี่ครับ จะไปเกาะต้นไหนล่ะ กระเซิงเหรอ ต้องขอดูตามกระเซิงนะครับเพื่อน ก็ผมไล่กิ่งมาแล้วมันไม่มีครับ ต้องขอดูตามกระเซิงนั่นแหละ ครับขอดูบนนี้ให้ทั่วๆกันอ๋อข้างบนลมมันแรงครับ เพื่อนๆดูนะครับ ข้างบนนี่ลมมันแรง นี่ต้นอะไรเอ่ย สีนวลเลยครับเพื่อนๆ กิ่งก็หน้าเกาะหน้าเกาะ แต่ไม่ยอมเกาะครับ จะไปเกาะต้นไหนล่ะ ขอเดินชมนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวไปจับจุดข้างล่างใหม่ครับ แต่ผมมั่นใจว่าอยู่บนนี้แน่นอน ทีนี้มันยังไม่เห็นตัวนี่ครับเพื่อน ก็ยังไม่เห็นนะครับเพื่อนๆมาดูตามชายๆเข้าแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับ ต้นใหญ่นี่ก็ยังไม่เห็น ยังไม่เจอทั้งนั้นนะครับ จะเป็นลังใหญ่หรือจะเป็นลังเล็กเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ทีนึง ขอให้หาเจอก่อนครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้เดินมาเจอแตนฝ้ายครับหลังเบลอเลย นะครับดำๆนี่ครับ แต่นี่ต่อยปวดนะครับ ตัวนี้ ต่อยปวดมากเลย จะไปเกาะตรงไหนเขาว่า เฮ้ ดูนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ไง บินเป็นสายเลยครับเพื่อนๆบินเป็นสายเลย นี่ครับ ไปจับจุดใหม่อีกทีนึงแต่ว่าไม่ลงไปในร่องมายืนข้างบนครับ วันนี้บินโดงครับ บินขึ้นจากตีนเขาปุ๊บแล้วก็ ดิ่งไปบนท้องฟ้าเลยแล้วก็หายไปเลยครับเพื่อนๆ ข้างๆเรานี่ก็จะมีภูเขาลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม ลูกสี่ครับ ไม่รู้จะไปลงเขาลูกไหนครับเพื่อนๆ ก็ระยะ จาก ร่องน้ำ ขึ้นมานี่ก็ประมาณ200 เมตรนะครับ200 เมตรยังพอเห็นตัวอยู่ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับลองซูมดู ไม่เห็นจริงๆครับ ไม่เห็นนะครับ แต่สายตาผมยังมองเห็นอยู่ ไปกันเลยครับ ครับเดินเลาะเขาอยู่นะ เหนื่อยเลยอะ <coughs> สุดยอดครับผึ้งหลังนี้ เดินมาต้องผิดครับโอ้โหคนตัดไม้ตัดไม้โอ้โห ไม่เผื่อทางเดินเลยอะ ดูช่องอากาศต่อไป จะไปลงตรงไหนของเขา เพื่อนครับวันที่สอง ของการตามตัวกินน้ำหลังนี้โอ้โหโหดสุดๆ ตั้งแต่หามานี่โอ้โห หลังนี้เอาการครับ ประสบการณ์ทั้งหมดไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เมื่อวานบินต่ำครับ พอมาวันนี้บินสูง บินสูงขึ้นยอดไม้ จากนั่งดูตัวกินน้ำ ในร่องเขานะครับ โหครับเพื่อนเหนื่อยเลยอะ เดินสามลูกเข่าแล้ววันนี้ เดินแนวเดียวทีแรกจับแนวได้ แล้วมันบินโดงครับ บินโดงขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยคราวนี้ ก็เลยตัวขาดหาย พอกลับมาดูจุดเก่าก็ยังบินโดงอยู่อีกยังเป็นสายอยู่ แล้วมันมาแยกเอาข้างบนเนี่ยครับ บนช่องอากาศ บนท้องฟ้า แล้วมันก็บินโดงลิฟต์ไปเลย โอ้โหครับ หลังนี้ต้องยอมครับเพื่อนๆ <laughs> เหนื่อยแล้ว เนี่ยลูกเนี่ยลูกที่สี่ที่ผมขึ้นมาเนี่ย เป็นลูกที่สี่ครับ เหนื่อยแล้วต้องยอมแล้วผ่านโทนยอม หลังนี้ ปล่อยมัน <laughs> ใครเอาได้ก็เอาไป เดี๋ยวบอกผ่านเอสมันมาเดินตามหาเอา ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe หรือสับกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อการแจ้งเตือนใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป พรุ่งนี้ว่าจะไปเดินล่องเขาผู้หก อันนี้เป็นล่องลิงครับ มีคนเอาลิงมาปล่อยเยอะ ลิงเป็นร้อยเลยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ